เบิ่งพี่น้องดอกนี่บานกว่าหมู่ในเช้ามื้อนี้เบิ่งอ่ากิ้งกือกัดไปแล้วเห็นบ่ขามันเออขามันก็ป่วยไปนี่ล่ะพี่น้องเอาแต่ดอกซะเนาะเอาแต่ดอกซะมื้อนี้อ่าดอกนี้มื้อวานนี่ก็ตูมมื้อนี้ก็บานพี่น้องเก็บค่ะเอ้าบ่แม่นดอกเดียวพี่น้องมีสองดอกเบิ่งค่ะสองดอกอู้ยมื้อนี้เห็ดออกก็สมพ่อเทิงภูออกคันบ้านสวนออกเห็ดเทิงภูก็จะออกคือว่าแหละนะพี่น้องเห็นบ่สวยอยู่นะคะเมื่อกี้ดอกบานเนาะบัดที่นี่ดอกตูมจงไว้สันตัวดอกหนุ่มๆจังสีเนาะพี่น้องมื้ออื่นจังว่ากันมาเบิ่งขอบถนนอีกแล้วพี่น้องขอบถนนเห็ดดอกใหญ่ขอบถนนออกอยู่บ่เศร้าเด้อพี่น้องดอกนี้ใหญ่ค่ะสวยไหมคะทุกคนดอกใหญ่แล้วก็งามเด้อพี่น้องเด้อดูค่ะสวยด้วยค่ะจักดอกสองโอ้ยสองดอกบ่ดอกใหญ่ค่ะค่ะมื้อนี้ดูค่ะโอ้สองดอกพี่น้องออกขอบถนนอีกแล้วเห็นบ่โอ้มื้อวานนี่คุณสมบัติบ่เห็นนะเอออันนี้อยู่ขอบถนนเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบถนนเพิ่นออกดีดีเห็ดบ้านสวนเฮามาเบิ่งเห็ดขอบถนนเฮาเลยพี่น้องมื้อวานนี่ที่ว่าจงไว้สองดอกมื้อนี้น่าจะเอาได้ดอกหนึ่งดอกนี้จงต่อพี่น้องแล้วก็มีอีกดอกหนึ่งที่คุณสมบัติเห็นแวบๆเมื่อกี้อยู่หม้องนี้นี่ดอกนี้ก็จงไว้เห็ดเริ่มออกเงาต้นสาดใหญ่อีกแล้วเอาให้ทุกคนเห็นลายทางว่าต้นไม้เฮาต้นสาดใหญ่สาดน้อยที่คุณสมบัติบอกว่านี่เมื่อกี้นี่เก็บอยู่นี่ดอกใหญ่แล้วก็สองดอกยังน้อยอยู่เงาต้นสาดต้นสาดใหญ่ที่เฮาเอาดุๆเดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้สิได้อีกบ่เลาะลายทางนี่คือกันที่ออกดุๆมันมีต้นสาดพี่น้องอ่ามีต้นสาดขอบถนนเลยนี่ล่ะเห็ดเฮาออกนี่ออกมีตระกูลยางเนาะต้นยางต้นสาดใบมันคือๆกันเด้พี่น้องต้นกุงต้นสาดมื้อนี้บรรยากาศดีๆพี่น้องเบิ่งต้นไม้ใบปลิวเลยเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีนะคะเช้าวันจันทร์นะเบิ่งต้นดูเฮาก็ใหญ่ต้นจิกต้นสาดพาเก็บเห็ดต่อค่ะเบิ่งความสมบูรณ์หม้องนี้พี่น้องมีคอนโดไส้เดือนนะหลายๆต้นพี่น้องหลายบ่อ่าหลายๆคอนโดแต่ว่าเห็ดดอกนี้เห็ดดอกนี้บอกให้เลยว่าคันจงไว้นี่มื้อแลงนี่ก็สิงามจั่งซี้เลยเด้พี่น้องและคุณสมบัติก็คิดว่าสิเก็บไว้เด้อพี่น้องเก็บไว้ก่อนเนาะมื้ออื่นยังเอาเนาะอ่าเดี๋ยวพอดีพ่อบ้านมาเจอข้างทางมันอยู่ข้างทางพ่อบ้านไปเฮ็ดอาหารมาอันยัง
โอ้มันขึ้นขึ้นครบทีม โอ้ขึ้นหลายตัวนี้เลย ขึ้นบักหลาย
โอ้ดอกที่เฮาจงไว้อ้าวมันบ่แม่นน้อยๆดอกตัวนี้มันหลายดอกแท้เอาแต่ดอกใหญ่เอาแต่ดอกใหญ่พอเอาแต่ดอกใหญ่
ขึ้นบักหลายเลย โอ้โหสี่
ดอกซะหน่อยสี่ดอกเอาไว้ก่อนซุมนี้เนาะสิใหญ่บ่ล่ะมื้ออื่น
บ่เอาเลยป่ะ
ดอกดอกนี้พ่อบ้านว่าจงไปก่อนอย่าฟ้าวเอาว่าซั่นดอกนี้อย่าฟ้าวเอาว้าดอกนี้เอาซะมันหล่นแม่นบ่โอ้
อืม
ยหล่นๆค่ะเอาเลยเบิ่งพี่น้อง
ย่างเหยียบเข้าสวนนี่
<laughs> เบิ่งมื้อนี้พ่อบ้านไปเอาอาหารป่าให้น้องเทิงมาพ้อคุณสมบัติเก็บเห็ดเก็บนำคุณสมบัติเลยสะอ่อน ดอกนี่เฮาจงไว้มื้อวานนี่มันเป็นดอก เอาเลยบ่อู้เอาเอาเอามันก็เป็นดอกคันแม่นมันบานก็สิบ่งามปานใดเนาะแต่มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องดอกงามเห็ดอ่ะมาเบิ่งดอกที่เฮาจงไว้ว่าอย่าเฝ้าเอามื้อนี้ก็บานค่ะทุกคนสวยเลยเออมีอุ๊ยอุ๊ยกัดฉันอ่ามีดมีอยู่เออนี่ล่ะมื้อนี้ก็งามอีกแล้วนี่พอบ้านมาแต่ไปหาอาหารป่ามาสะออนเฮ็ดนำคุณสมบัติก็เก็บนำกันตัวจ้า
เอาเลยเอาเลย อืมพอดีแล้ว
อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งโพดนี่พี่น้องพอบ้านมาโพดนี่ดอกส่ำใดโอ้พอได้อยู่เนาะ
สปอมโลนลงเบิดแล้วล่ะ
เออเอา เสื้อมันลงไปแล้วกระจายลงไปแล้วเก็บเห็ดบ้านสวนพี่น้อง แต่ละมื้อเฮาก็สิพากันเก็บจังซี่แหละพี่น้องย่างแต่ว่าเบิ่งป่าเห็ดธรรมชาติคุณสมบัติบ่ได้รกปานใดเด้พี่น้องย่างง่ายอยู่นะคะย่างง่ายคือย่างทุกมื้อคุณสมบัติสิฮู้ว่าหม้องใดออกพอบ้านคือกันแล้วสิย่างใส่หม้องที่เคยเก็บเลยพามาเบิ่งคู่สานี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังได้ทุกมื้อค่ะทุกคนได้ทุกวันดอกสวยๆด้วยเบิ่งค่ะทุกคนได้ซุมื้ออีหลีเด้แต่ว่ามาแถวนี้รับรองว่ากิ้งกือกินไปแล้วเห็นบ่อ่าว้ายเห็นบ่มีดอกน้อยต่อยออกมานำพร้อมค่ะนี่ล่ะเห็ดบ้านเฮาออกสวยงามจ้าทุกคนเก็บค่ะป่าหม่องนี้มันรกอีหลีพี่น้องเครือไม้มันเป็นเครือยาวๆไปคันบ่แวบๆขาวๆนี่สิบ่ฮู้เด้อว่ามีเห็ดเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ แวบๆขาวๆกับแม่นตัวเห็ดพุ่นน่ะแต่ว่าใครอยู่ดอกยังงามอยู่เออเป็นป่ามันทึบจังหน่อยพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าดอกก็สวยเนาะ บ่แม่นมีดอกเดียวเด้แวบๆอยู่นี่คุณสมบัติเยอะขึ้นมาเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ป๊าดมื้อวานนี่ก็บ่ได้เบิ่งแล้วมันรกหม้องนี้พี่น้องเห็นบ่ดอกสวยอยู่ค่ะเก็บกันเด้อเบิ่งกันนะอุ้ยเบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ยดอกงามค่ะแต่ว่าขาเพิ่น โอ้ย มันรกพี่น้องเอ้ยเครือไม้เบิ่งโลดนั่นคุณคันบ่แวบๆคันบ่เปิดปักน้อยแล้วก็เห็นขาวๆนี่สิบ่ฮู้เลยว่ามีเห็ดในป่านี่พี่น้อง สะออกมาเบิ่งใหม่ก่อนนะเทื่อมันมีอีกพี่น้องเห็นขาวๆแวบๆอีกเบิ่งมาเบิ่งดอกนี่บัดนี้ดอกนี่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่นี่ล่ะมันหกมันนั่นมันหึมเป็นจังไดดอกนี่ดอกนี่เหมาะที่จะเอาไปปลูกคุณเสือสมบัติสิเอาไปใส่กับอ่าต้นยางนาที่เฮาปลูกแล้วพี่น้องเนาะเก็บจากหม่องนี้จะบ่บ่แถวนี้เชื้อมันหลายอยู่แล้วพี่น้องนี่หกๆจังซี่ซะเอาไปนี่อาจจะมีอีกก็ได้อันนี้คุณสมบัติสิเอาไปใส่ต้นยางนาเนาะพี่น้องดอกนี้เพิ่นโผล่ขึ้นมาจากใบไม้แล้วพี่น้องเบิ่งก็ได้ โผล่ออกจากใบไม้แล้วโอ้ยแต่ว่าก็ถือกินไปคือกันเด้อพี่น้องเด้อเออ สวยอยู่คือเก่าเก็บคือเก่าเบิ่งพี่น้องป่าเฮาอยู่แถวนี้ล่ะออกดีดีมองมันอึมครึมจังซี่ล่ะออกดีพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งต้นผักหวานต้นนี้ ยอดผักหวานพ่อมีบ่ ยอดผักหวานพ่อมีพี่น้องแต่ว่าอันงามคือหยังยอดผักตำเนื้อผักตำลิงเอ่อ บ้านผู้ไทยเอิ้นผักตำลิงตำลิ้นบ่พี่น้องอันนี้คือตำลึงค่ะยอดผักตำลึงสวยเลยนะคะเนาะงามเลยงามแข่งกับยอดผักหวานเลยจ้า มาเบิ่งจุ่มนี้พี่น้องมาเบิ่งจุ่มนี้มาออกโพดออกพะโลแท้แปลว่าเอาพี่น้องเบิ่งต้นจิกนะอันนี้ก็ต้นจิกพี่น้องมาเบิ่งต้นจิกเงาต้นจิกต้นนี้มาโพดแท้ป๊าดจักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดว้าวเห็ดเฮามาออกคักแท้พี่น้องต้นจิกต้นจิกเห็ดออกคักพี่น้องมาเบิ่งไม่บ่ว่าแต่มาเบิ่งแล้วมาเก็บน้ำกันซั่นตัวเนาะพี่น้องมาแม่มาเก็บน้ำกันมาเก็บน้ำกันเลยค่ะมาเลยจ้ามาเก็บน้ำกันเลยเดี๋ยวเอามีดตัวพี่น้องเบิ่งตะกร้าเฮามื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้วมาเบิ่งจุ่มนี่แล้วก็สิบ่ได้คอนกับตะกร้าไปแล้วบ่พี่น้องปะเอาให้พี่น้องเบิ่งปลาจักบาทเด้เป็นหยังคือออกคักแท้ปลานี่มาเบิ่งพี่น้องออกเป็นจุ่มเลยเด้คุณสมบัติบ่เคยเห็นออกแบบนี้มีแต่ออกอันนี้คือบู๊ออกคักพี่น้องมาเบิ่งอันนี้คือปลาธรรมชาติเด้อปลาธรรมชาติบ้านสวนจำปาสานเบิ่งต้นไม้เลยค่ะต้นไม้เฮานี่เฮาจะบอกเลยว่าใบไม้ทั้งหมดนี่เฮาบ่เคยเผาจักเทื่อพี่น้องเนาะเห็ดออกดีแต่ว่าเห็ดละโงกออกไปปีนี้ยังบ่ได้เห็นจักดอกพี่น้องแต่ว่าเห็ดเฮานี่ออกมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนนี่เก็บมื้อแรกแต่จริงๆเพิ่นออกก่อนหันอยู่แต่ว่าเริ่มเดือนกรกฎาคมตั้งแต่คลิปอ่าคลิปปักหมุดคุณสมบัตินี่คือสองกรกฎาคมพี่น้องเริ่มแต่พุ่นมาน่ะจะได้สองกิโลขึ้นมาเป็นเดือนพี่น้องแล้วก็มาผ่อนช่วงต้นเดือนบางหนึ่งหันนะแล้วมาอีกกลางเดือนเมื่อกี้นี้ออกอีกพี่น้องออกอีกคุณสมบัติสิเก็บตรงไล่ทางมาตลอดเดี๋ยวนี้ดอกตูมเฮายังจงไปอีกอยู่นะพี่น้องแต่ว่าในตะกร้าเฮาก็หลายเติบแล้วได้พี่น้องมื้อนี้เห็นบ่หลายเติบแล้วนะคะส่วนมากเพิ่นก็สิออกอยู่ในตระกูลต้นต้นยางพี่น้องยางนาเนาะมื้อนี้คุณสมบัติได้ดอกเฒ่าๆมาจากอ่าคู่สาพุ่นอีกอยู่นี่พี่น้องคุณสมบัติสิเอาไปยองใส่ต้นยางนาอยู่นะตระกูลต้นซาดพี่น้องต้นยางนาเนาะใบคือกันต้นยางนาต้นจิกต้นซาดพี่น้องต้นกุงออกได้เบิดค่ะป่าสวนคุณสมบัตินี่เฮ็ดปวกเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดสัมบปิได้เบิดแต่มาเบิ่งเงานี่มาโพดแท้สันดอกว้ามาพี่น้องมาเก็บน้ำคุณสมบัติมื้อนี้วันจันทร์เด้พี่น้องวันจันทร์